เมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2553 แวดวงการเมืองไทยต้องสูญเสียบุคคลสำคัญ คือคุณเล็กนานา หนึ่งในผู้ก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์ยุคแรก และเป็นอดีตรัฐมนตรีหลายสมัย ด้วยโรคหัวใจในวัย 85 ปี จะพาไปย้อนรำลึกถึงผลงานของคุณเล็กนานากันครับ คุณเล็กนานา เป็นคนเชื้อสายแขกอินเดีย นับถือศาสนาอิสลาม เกิดเมื่อปี พ.ศ. 2467 เดิมเป็นนักธุรกิจที่ดิน และเนื่องจากคุณเล็กนานา มีจำนวนที่ดินในครอบครองหลายแห่งในกรุงเทพ จึงได้รับฉายาในสมัยนั้นว่า ราชาที่ดินกรุงเทพ โดยชื่อซอยนานาที่คนคลองหนึ่งชอบไปกินข้าวหมกกันบ่อยๆ ก็มาจากนามสกุลของคุณเล็กนานาด้วย คุณเล็กนานา เริ่มเข้าสู่แวดวงการเมือง ด้วยการร่วมก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์ร่วมกับนายคูอภัยวงศ์และหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช และคุณเล็กนานาก็ได้รับเลือกตั้งเป็น สส. กรุงเทพมหานครอยู่หลายสมัย จนเมื่อสมัยที่นายพิชัยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ คุณเล็กนานาก็ได้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คนที่ 9 และได้ยกที่ดินส่วนตัวในซอยเศรษฐสิริ เขตพญาไท ให้เป็นที่ทำการถาวรของพรรคประชาธิปัตย์มาจนถึงปัจจุบัน ระหว่างที่คุณเล็กนานาอยู่ในแวดวงการเมืองนั้น ได้เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในหลายกระทรวง คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช รวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เมื่อปี พ.ศ. 2528 ถึง 2529 ในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ซึ่งครั้งนั้นคุณเล็กนานาได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแทนนายดำรง รัฐพิพัฒน์ รัฐมนตรีคนก่อน และอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2553 แวดวงการเมืองไทยต้องสูญเสียบุคคลสำคัญ คือคุณเล็กนานา ที่โรงพยาบาลปิยเวช ด้วยอาการหัวใจล้มเหลว รวมอายุได้ 85 ปี โดยทำการละหมาดที่มัสยิดบ้านสมเด็จ สี่แยกบ้านแขก โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดินฝังศพในการนี้ สำหรับชีวิตส่วนตัวคุณเล็กนานา มีลูกหลานมากมาย และหนึ่งในหลานของคุณเล็กนานา ที่เป็นที่รู้จักกันก็คือ อาทิตย์นานาหรือบอล ซึ่งเป็นนักแสดง นักจัดรายการวิทยุ และเป็นอดีตคนรักของมาช่า วัฒนพานิชนั่นเอง ขอขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่พระองค์ได้ให้เกียรติแก่มัสยิดดีนุ้ลอิสลาม ในการต้อนรับแขก VIP อันดับต้นๆ ของประเทศไทย อย่างคุณบอลอาทิตย์นานา ซึ่งเป็นหลานของคุณเล็กนานา ผู้ซึ่งเคยสร้างคุณประโยชน์อย่างมากมายแก่สังคม คุณบอลนานาเป็นมุสลิมคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตผ่านโลกดุนยามาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิง ดาราหรือพิธีกร คุณบอลผ่านมาหมดแล้วครับ ก็หวังว่าประสบการณ์ที่ท่านมี จะเป็นประโยชน์ต่อเยาวชนรุ่นหลังๆ นะครับ และท่านก็จะมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันแรก คือในวันที่ 5 พฤษภาคม และประธานในพิธีคืนที่ 2 คือ ฮัจญียูซุฟ มินศรี วันที่ 6 พฤษภาคมนี้ ก็ขอเชิญพี่น้องทุกๆ ท่านมาร่วมงานมัสยิดดีนุ้ลอิสลามในวันที่ 5 และ 6 พฤษภาคมนี้ครับ
สลามอะลัยกุมครับบอลอธิปนานานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากจะเชิญพี่น้องมุสลิมมาที่งาน สุเหร่าดีนุ้ลอิสลามนะครับ วันที่ 5 วันที่ 6 พฤษภาคมนะครับ มากันเยอะๆนะครับ เพราะผมเองก็จะไปด้วยนะครับ เจอกันนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ